สวัสดีค่ะทุกท่านมาหาแมงจักจั่นเงาะจั๊กจั่นนี่ครับรูมันทุกท่าน นี่ครับนี่ตัวมัน ตัวมันเด้อนี่มาดูเยอะๆให้กำลังใจหูคำหน่อยให้คลิกไลค์คลิกถูกใจ ช่อง YouTube ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกท่านแล้วกลนไปแล้วเราก็เอาไม้แหย่ แงะออกมานะ ก็จะได้กินเด้อต้นละบาทก็พอซื้ออยู่ดอกนี่
หมูตัวนี้เลิกเล่น โอ้ตัวนี้ยันสิบ่ได้ปลาถิ่มบน
เอามันมีเลิกนำบ่พี่นี่
เด้เบิ่งติล่ะ
โอ้ยบอกป้าทีมดอกเอาให้ได้จะได้ พี่ตี้ได้จักตัวหรือยัง
ได้สองโตแล้ว
เออข่อยก็ได้ตัวเดียว <laughs> มานี่ได้ตัวเดียว
สี่โตแล้วเด้อ
ทีมกลจั๊กจั่นเราทุกท่าน แบบสู้มากเลยสู้ชีวิต ให้หากินก็ไม่มีเงินเด้ ทุกท่านต้องกดไลค์ให้หูคำด้วยจะได้มีเงินใน YouTube